สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน คำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุเนยโยปาอุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุจิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัคคมทัทยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัทธภูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตขะมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทลังอิวะคพินิยาจินจายาทุกขาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิตุปเทสะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิติปกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเรตวาปาลมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนกตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหกิตังสุขโนสุโมหตโตจะสุยิถังพระมจาริสุ ปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปานิคีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานะลภันตาเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทะโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทะโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราขันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทะโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ สาธุ สาธุ คาถาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สาธุ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข สาธุ สาธุ ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดืองหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือศัตรู คู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับใจท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตรัสเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของตนด้วยวิธี เทศนาญาณ สาธุ สาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปเดตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปเดโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปเดโตไมหังอุเลสภาคุณากโลอัทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจาทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจาวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทาลาหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสุงอามาโสตะเกเกสันเตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลาคสโปเถโลมเหสิจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิววันโตชิโนรสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาราตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุทกังทัชกังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานา นาวราสังยุตตาสัตตาปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายลัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอานันตชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชีนาปัญชลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัตตาบาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโก ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชีนาปัญชลาปริตังมังรักขตุสัพพทาชีนาปัญชลาปริตังมังรักขตุสัพพทาชีนาปัญชลาปริตังมังรักขตุสัพพทาสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจามหาเถโรเทวตานาราภูชิโตโสละโหปัจจายาทิมหิอังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยักขาเทวาภิปูโตโสละโหปัจจายาทิมหิอังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณางเอตังโสติลาภังภาวันตุเม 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 ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยขอให้สมความปรารถนาขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการเงินไหลนองทองไหลมาสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศรีวลี นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องการงานการขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวโหมวิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวโหม วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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 ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ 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 โอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังควงไตเลงกำควงสืออิมพอสักนะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังควงไตเลงกำควงสืออิมพอสักนะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังควงไตเลงกำควงสืออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมสีคเนสายะนะมหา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  โอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหา สาธุสาธุ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ คุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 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 ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยมีโชคลาภมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุ ขอความเจริญจงมีบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ทำมาหากินค้าขายดีร่ำรวย รวย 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 สาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุสาธุ